สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ สำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะ ทุกๆเรื่องราวของความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน เช่นเดิม รับฟังไว้เป็นพลังแห่งความสุข สนุกสนานในทุกๆวัน คลิปไหนที่เป็น passion ของ การกระตุ้นพลังใจนะคะ ก็รับชมไว้เป็นพลังงานของเราที่เราจะได้มีวิตามินนะคะ ภูมิคุ้มกัน จิตใจของเรานะคะ เพื่อที่เราจะแบบมีความสุขในชีวิตนะคะ โอเค เพราะว่าทุกอย่างเป็นพลังงานรวมนะคะ แต่อยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัวก็แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ปิดรับภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เลือกรูปแบบที่ต้องการ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ เพิ่มเติมโดยเป็นแบบรายปีท่านใดที่จะเช็คพลังงาน ติดตามเคสนะคะ ต่อเนื่องก็แอดไลน์จองคิวเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าถ้ามันเต็มคิวแน่นมากก็จะปิดรับก่อน สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็จะแจ้งให้ทราบล่วงหน้า คลิกลิงก์ด้านล่างนี้เข้ามาค่ะ เพื่อที่จะสมัครสมาชิกแล้วก็ support ทางช่องนะคะ แล้วก็รับสิทธิพิเศษนะคะ ตามระดับที่มีไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวช่วง สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ member นะคะ นิดหน่อยนะ topic ของเราวันนี้มาดูสิ่ง สำคัญที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้ค่ะ คืออะไรมาดูสิ สิ่งสำคัญที่เขาอยากจะบอกคุณ ตอนนี้ค่ะ สิ่งสำคัญที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้ สิ่งสำคัญที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้ค่ะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะ The Death การพุ่งทะยานกลับมา การหาแสงสว่าง การหาทางออกนะคะ อะไรที่มันรู้สึกว่า มัน มันนิ่งหรือมันจบอะไรบางสิ่งบางอย่างไปนะคะ อยากที่จะแบบหาทางออกให้ให้ทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ได้ หรือว่าเห็นอะไรระหว่างคนทั้งสองคนได้นะคะ Death Rebirth ราชินีดาบธาตุลมนะคะ ราชาเหรียญดินกับลมนะคะ เขาเหมือนกับว่าตัวตนของคุณตัดจบจากเขามาเคลียร์อะไรจากเขามาแล้วนะคะ ซึ่งด้วยความไลฟ์สไตล์ของเขาคนนี้เป็นคนที่ นิ่งดูเชื่องช้า ดูเงียบ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูอบอุ่น friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ คุณอาจจะไม่ชอบความ ช้าๆ หรือว่าความไม่ชัดเจนคลุมเครืออะไรจากเขาคนนี้ คุณอาจจะตัดจบจากเขามานะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะหาทางออก หรือว่าการส่อง การมอง การรอคอยคุณ การเริ่มต้นในความสัมพันธ์นะคะ เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณค่ะ The Lovers นะคะ เขารักและเขาผูกพันกับคุณ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ นี่คือสิ่ง สิ่งสำคัญที่เขาอยากจะบอกคุณเลยนะคะ The Lovers นะคะ ว้าว Six of Cups นะคะ รักและคิดถึงอยากที่จะกลับมาเห็นไหม กลับมาอยู่ด้วย กลับมาพบเจอกับคุณนะคะ คุณอยู่ในหัวใจและก็ความรู้สึกของเขามากๆเลยนะคะ เขารู้สึกมีความผูกพันและอบอุ่น แล้วก็ มีความรู้สึกของคุ้นเคยกับคุณมานานแสนนานเหลือเกินนะคะ ความรู้สึกผูกพันนั้น เอ่อ ความรู้สึกเรื่องราวดีๆที่เราเคยมีด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยหรือว่าการได้รู้จักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ หรือว่าการตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ หรือความผูกพันอะไรที่มันอยู่ภายในจิตใจ การได้ออกเดทกันก่อนหน้านี้นะคะ อยากที่จะบอกว่า เขาผูกพันกับคุณมากๆ และก็ ตกหลุมรัก แล้วก็ชื่นชอบในตัวตนของคุณมากๆเลยนะคะ มีความรักความโรแมนติก ความคิดถึง ความคะนึงหานะคะ ช่วงเวลาแห่งความสุขระหว่างคุณและเขานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเขา เขารอคอย และเขาก็รู้สึกว่ามีความส่อง หามองหาโอกาสการได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้ง การได้มีช่วงเวลาที่ดีๆอีกครั้ง The Date การเริ่มต้นใหม่นะคะ การกลับมาเปลี่ยนแปลง รอคอยที่จะได้เข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวตนของคุณคือ move on หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง คือตัวตนของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์ คุณก็คุณผู้ชายก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่มีอิสระในตัวตนของตัวเองนะคะ เคลียร์จบแล้วออกมา ส่วนเขานะคะ ตอนนี้เขายังคง เขาเคยพูดอะไรไว้ หรือว่าเขาเคยรู้สึกทำอะไรกับคุณไว้ เขาก็คงยังเป็นอย่างนั้นนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของ King of Pentacles ก็คือเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ดูอบอุ่น ดูชิลๆ ธรรมชาติ วัตถุนิยม มีไลฟ์สไตล์ของ ชอบอยู่แบบ เหมือนกับมีพื้นที่ของตัวตนของตัวเอง ดูช้าๆ ดูไม่หวือหวา แต่มีความมั่นคงนะคะ รักคือรักใช่ก็คือใช่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวนะคะ ดูติสติสเนิร์ดๆนะคะ โดยคุณอาจจะรู้สึกว่าเขา เขาไม่ เขาคงไม่อะไรกับคุณแล้ว หรือคุณอาจจะเคลียร์ปัญหาอะไรจากเขาคนนี้มานะคะ เจ็ดไม้เท้าแล้วก็หนึ่งถ้วยออกมาเอง นั่นเป็นพลังงานของเขายังคงต้องการที่จะอยู่ในตำแหน่งที่จะคิดถึงคุณ รักคุณ รอคอยคุณ แล้วก็หนึ่งถ้วยคือการขอโทษ เริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ ความคิดถึงค่ะ เขารู้สึกดีกับคุณจริงๆ ความรู้สึกดีจริงๆที่รอคอยการพัฒนาไปอีก step หนึ่งนะคะ หรือการกลับมาครั้งนี้ก็อยากที่จะให้มันไปต่อในในความรู้สึกของความรู้สึกที่ดีจริงๆ อยากมีโอกาสได้กลับมาเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา ให้พัฒนาความสัมพันธ์กันได้นะคะ หรือการกลับมาอีกครั้งเพื่อที่จะขอโทษคุยแล้วก็มาอัปเดตชีวิต แล้วก็มาเจอกันซิว่าเราสองคนยังมีความรู้สึกดีต่อกันไหมนะคะ Queen of Wands นะคะ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุดินค่ะ แล้วก็ธาตุน้ำ สิ่งสำคัญที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้ค่ะ สิบไม้เท้า ว้าว นะคะ ด้านหลังไพ่เป็น King of Wands นะคะ ดูสิ ตัวตนของเขาคนนี้นะคะ เป็นราชาไม้เท้าธาตุไฟนะคะ เขามีความรู้สึกว่า เอ่อ จะเข้าหาคุณให้ได้เลยนะคะ จะจีบคุณให้ได้ จะพยายามหาเข้ามาหาคุณให้ได้ บางท่านดิวกับธาตุออกมาทุกธาตุเลยนะคะ บางท่านดิวกับราชาไม้เท้า บางท่านดิวกับราชาเหรียญ บางท่านดิวกับราชาดาบนะคะ แล้วก็ราชาถ้วยธาตุน้ำนะคะ ตัวตนคุณธาตุไฟมีความเก่ง hard work ทำงานเก่ง สวยเซ็กซี่ดูดี มีเสน่ห์ มีความเป็นผู้นำนะคะ และเขาดูเป็นคนที่เจ้าชู้ดูดีมีเสน่ห์ เป็นนักรักนะคะ หรือว่าอะไรแบบนี้เหมือนกับไลฟ์สไตล์ของเขาแต่งตัวดูดีทันสมัย เป็นคนที่วัตถุนิยม มีความเป็นผู้นำนะคะ บางท่านดีลกับคนที่เป็นระดับผู้นำผู้บริหารระดับ ซี อี โอ เลยทีเดียวนะคะ ราชาเหรียญผู้มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แต่ถ้าไม่ถึงไม่ถึงเป็นผู้นำขนาดนั้น เขาก็สามารถ support ดูแลคนรักได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าอัศวินถ้วยนะคะ อยากกลับมาค่ะ ถือช่อดอกไม้มาให้กับคุณ อยากกลับมานัดเดทพบเจอกันกับคุณอีกครั้ง อยากที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ เดินหน้า แบบการได้ขอโทษ หรือการได้เริ่มต้น หรือหวนความหลังกลับมาหาคุณใหม่นะคะ ดึงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมันเหมือนเดิม เพราะก่อนหน้านี้คุณกับเขามีเรื่องราวความสุขสมหวังหรือความโมเมนต์ดีๆ ช่วงเวลาแห่งความสุขกันอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้ก็คือ เขารักแล้วก็คิดถึงคุณนะคะ อะไรที่ผ่านมาแล้วไม่ดีก็อยากขอโทษเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็อยากที่จะได้มีโอกาสกลับมาเจอกันนัดเดทแล้วก็เดินหน้าความสัมพันธ์ แต่ถ้าไปต่อไม่ได้เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ เพราะเขารู้สึกยังคงคิดถึงคุณอยู่ ส่องคุณอยู่รอคอยคุณอยู่ และสิบไม้เท้า การที่จะแบบอยากมาเจอกัน ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคระหว่างคุณและเขานะคะ บางท่านมีอุปสรรคกันเกิดขึ้น มีความห่างไกล มีประเด็นกันนะคะ หรืออะไรที่มันตัดจบไปแล้วนั่นเองนะคะ ด้วยความ The Lovers ขึ้นค่ะ คุณบางท่านอาจจะมีอุปสรรคนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร แล้วก็ต่างชาติต่างภาษาก็ได้ อายุที่แตกต่างกันมากๆนะคะ คุณสองคนอาจจะรู้สึกว่ามีความรู้สึก พิเศษ ตกหลุมรัก ซึ่งกันและกันตั้งแต่ครั้งแรกรู้สึกผูกพันคุ้นเคยเหมือนอบอุ่น เหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะคะ หรือบางท่านเป็นคนที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยเด็กๆ หรือ เป็นคนอดีตชาติที่ตอนที่คุณเจอกับเขาครั้งแรก เอ่อ คุณรู้สึกผูกพัน กับเขาคนนี้นะคะ แล้วก็ รู้สึกเหมือนกับบางทีบางครั้งการห่างการนิ่งออกไปแล้วก็ยังคงคิดถึงคุณนะคะ I had to leave the way นะคะ เขา อย่างที่บอกค่ะ เหมือนกับว่าเขากำลังหาทางออก เรื่องราวระหว่างคุณและเขาเห็นไหม We will be together again ค่ะ นะคะ อย่างที่พูดใบแรกว่าเขากำลังหาทางออก หาทางเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่ หรือการกลับมาเจอกับคุณอีกครั้งนั่นเอง เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในความรู้สึก นี่คือสิ่งที่สิ่งสำคัญที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้ ด้วยความผูกพัน ด้วยความคิดถึง ด้วยการรอคอย แต่มันจะไปต่อมันได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราตัดสินใจ เพราะว่าตัวตนของคุณมีความเป็นผู้นำแล้วก็เด็ดเดี่ยวคุณ move on แล้วแหละ คุณมองไปข้างหน้าแล้วแหละ อะไรที่ใช่มันก็จะใช่ อะไรที่ไม่ใช่มันก็จะเป็นซีรีส์เรื่องนึงของชีวิตของเรา ที่จบไปแล้วเพื่อเริ่มต้นใหม่กับคนที่ใช่กว่า หรือว่าคนที่ใช่ที่รอคอยคุณอยู่นั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานสิ่งสำคัญที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้นะคะ ทุกคนนะ ก็ประมาณนี้ค่ะนะคะ ฟังไว้เป็นอะไรดีๆ เช็คพลังงานส่วนตัว แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาเพื่อเปิดไพ่ได้เลย ก่อนที่จะปิดรับก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ นะคะ โอเคนะ ด้านหลังไพ่เป็นแปดเหรียญนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง ทำงานเยอะแล้วก็ทำงานหนัก ด้วยนะคะ หรือว่าตอนนี้คุณหันหลังโฟกัสเรื่องงานด้วยแหละนะคะ บางที King of Wands ก็อยากจะเข้าหาเวลาที่คุณรู้สึกว่านิ่งมากเงียบมากเขาจะเข้าหาคุณ <laughs> เวลาที่คุณเข้าหาเขาก็อาจจะนิ่งเงียบอะไรสลับพลังงานอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าบางท่านอะอยู่อยู่แบบนี้ พอเราพอเราห่างไปเขาเข้าหา พอเราเข้าหาเขาห่างไปอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดู ค่อยๆเรียนรู้กับเขา หรืออะไรที่มันมันยังไม่ใช่ มันยังไม่ลงตัว มีงาน มีเงินต้องโฟกัส เราก็ต้องโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนเนาะ เพราะว่าจะได้แบบ เป็นเราจะได้มีคุณค่าสร้างเนื้อสร้างตัวตัวเองได้ เขาก็จะได้สร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็เป็นคนที่แบบปกป้องดูแลคนรักด้วยความที่เป็นผู้ชายก็จะมีเหตุและผลใช่ไหมคะ เราจะมีอารมณ์ความรู้สึกความเป็นผู้หญิง เพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็นิ่งเงียบมากเหมือนกัน ก็ค่อยๆเรียนรู้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าเพิ่งคุยอะไรกับใครนะคะ แล้วก็อย่าลืมต่างชาติเขามีทริคในการลองใจแล้วด้วย และให้ดูให้ดีว่าเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่าด้วยนะคะ ทุกคนนะ ทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ ขอให้ดูแลสุขภาพประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง สวัสดีค่ะ